ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้นะคะพบปะกันหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับมื้อนี้แอดก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้ชมหลายท่านหลายคน ที่เป็นแฟนคลับของ เอ่อ พ่อพรม ของ เอฟ ซี ขอนแก่น ของปูขุน นะคะที่มีโชคมีชัยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่า เทิงของพ่อพรมเทิงของ เอฟ ซี ขอนแก่นเทิงของปูขุนแอดเดี๋ยวมาลงในช่องนะคะ หลายท่านหลายคนก็โชคดีโชคดีมาตลอดค่ะท่านผู้ชมค่ะสามอาจารย์นี่บ่ค่อยหลุดเนาะค่ะเนาะ กะตัวเลขแนวทางมือนี้ก็เป็นที่ประทับใจของหลายคนเพราะว่า ออกสามตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขหกตัวออกเจ็ดเจ็ดสอง ศูนย์ห้าเก้า สี่ตัวออกสองศูนย์ห้าเก้า สามตัวออกศูนย์ห้าเก้าสองตัวล่างออกสองศูนย์เนาะค่ะเนาะ หลายท่านหลายคนก็ได้บนล่างได้สามตัวเกือบแตกสี่ตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้อยหนึ่งนะคะ ว่าเป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะติดตามกันไปเรื่อยๆแตกแท้แน่นอนเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมค่ะไปเมืองว่าสำนักใดเขาแน่เนาะเฮาสิได้ตามต่อหลังจากที่ คลิปนี้ แอดเอ่อลงคลิปนี้ไปแล้วแอดก็สิโทรตาม ตัวเลขแนวทางนำพ่อพรมเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า พ่อพรมบ่ธรรมดาค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นผู้ที่มีความสามารถในการ เฮ็ดตัวเลขแนวทางไผสิว่าตัวเลขแนวทางของพ่อพรมหลายก็สร้าง คือเยอะแต่เข้า ก็โอเคเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าพ่อพรมบอกว่าเฮ็ดหน่อยโตได้อยู่แต่ว่า มันจะหลุด เป็นบางงวด เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าจะเก็บทุกงวดทุกงวดก็คือมีหลายตัวเนี่ยจักหน่อยเฮาเน้นเอา พ่อพรมว่าประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาไปเมืองน้ำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปดูด้วยกันเลยค่ะสำนักพ่อพรมมีตัวไหนเนาะแตกอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของ ลาวพัฒนาของพ่อพรมเนาะค่ะเนาะเอ่อวิ่งลูดหลักศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวประกบก็คือ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขจับคู่ของเพิ่นนะคะ ที่เพิ่นเน้นให้มาดูท่านผู้ชมนี่ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้าเข้าตรงๆเลยคือหาเก้าเนาะค่ะเนาะ เข้าตรงๆคือหาเก้า ตัวอื่นบ่เข้าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะนี่ เข้าตรงๆคือหาเก้านี่คือสำนักของพ่อพรมค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาดูสำนักต่อไป สำนักต่อไปเป็นของ เอฟ ซี ขอนแก่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ขอนแก่นก็ตรงกันกับพ่อพมคือกัน เข้าหาเก้าคือกัน แต่ว่าเลขวิ่งลูดของเพิ่น เข้ามาสองตัวเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเพิ่นผู้ถ้าผู้ใดจับได้นะคะ หลายงวดมาแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ขอนแก่นนี่หลายงวดแล้ว ที่เพิ่นเข้าตัวเลขหลักเพิ่นนี่ ท่านผู้ชมพิจารณามึงคักๆเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ก็รับไปเต็มๆเนาะค่ะเนาะห้าเก้าตรงๆนะคะ ห้าเก้าตรงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะต่อไปของปูขุน ปูขุนเป็นแนวใดเนาะ ปูขุนปูขุน หลายท่านหลายคนโชคดีก็ปูขุนเพราะว่าปูขุนบอกว่า ให้ ให้เน้น ในนี่ ปูขุนว่าบ่มาตัวใดกับตัวหนึ่งให้จับเอานะคะ กะหลายท่านหลายคนก็วิ่งลูดวิ่งลูดนี่ไม่พลาดเลยงวดที่แล้วก็เข้าวิ่งลูดงวดนี้ก็เข้าวิ่งลูดแต่ว่าตัว หลายท่านหลายคนว่าแอด เอ่อจับอยู่นี่นี่ นะคะ ก็มีสองศูนย์สองเก้าสองห้า แล้วก็ สองตัวก็ได้สองศูนย์คือเก่ากับท่านผู้ชมค่ะมาลูดตัวนี้ก็ได้คือเก่านะคะท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางของปูขุนที่หลายท่านหลายคนบ่พลาดนะคะ บ่พลาดคือหยัง ปูขุนบ่ธรรมดาค่ะท่านผู้ชมค่ะคำว่าน้อยก็เข้าดีคันว่าเล่าก็เข้าประจำเนาะค่ะเนาะเอาไปดูสำนักต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำนักต่อไปคือของลุงหมาน ลุงหมานพลาดนะคะให้สองสามสองสี่บ่มีสองศูนย์เนาะค่ะเนาะ ของอาจารย์วิชัยอาจารย์วิชัยเข้าตัวหลุดตัววิ่งคือศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวหลุดตัววิ่งศูนย์นะคะอาจารย์ค่ะ เอาไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์สมยศอาจารย์สมยศเกือบคือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าตัวหลุดตัววิ่งเนาะค่ะเนาะ เข้าตัวหลุดตัววิ่ง สำหรับอาจารย์นี่เป็นอาจารย์ลับ เข้าสองศูนย์นะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาท่านผู้ชมค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วแอดก็เลยให้ท่านผู้ชมได้ตามต่อเลย ของ อาจารย์ตองหกเพิ่นให้มาเมื่อกี้นี่นะคะแอดก็เลยให้ต่องวดไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ สรุปแล้วคือคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขพบกันหลังหวยออกและ ต่องวดโดย ลาวพัฒนาของอาจารย์ตองหกเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์บอกว่าเด่นที่สองสามสี่ห้า ตัวเลขจับคู่เพิ่นมีสองสามสองสี่สองห้า สามสี่สามห้าสี่ห้า เลขสองเอ้ยสามตัวมีสองสามห้าสองสี่ห้าสามสี่ห้า วิ่งลูดบนสองวิ่งลูดล่างสี่ มือนี้น้อยอาจารย์แตก น้อยอาจารย์ตตองหกแตก แตกสามตัวแตก เอ่อ เลขเบิ้ลหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์ก็เลย จัดเต็มๆเลยนะคะ ก็เลยเป็นหลายคนโชคดีค่ะอยู่ในกลุ่ม ไผเข้ามากลุ่มไล่ละสิโชคดีกับอาจารย์ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าตัวเลขแนวทางเทิงอาจารย์ว่างลง เทิงแอดเอาลงไปนำ โชคดีค่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระดับอาจารย์เข้ามาอยู่ในช่อง เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมที่บ่ทันได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มไลน์ของเจ๊นางนำโชค ท่านผู้ชมคะแอดอยากจะบอกว่าเข้ามาเถอะ เพราะว่า มันมีรายได้ทุกมื้อค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดจะบอกว่ามีรายได้ทุกวัน ผู้ใดอยากจัดหนักก็หนักผู้ใดอยากเบาๆก็เบาๆงบน้อยก็ บาทสองบาท เห็นหลายท่านหลายคนที่เพิ่นจัด ยี่สิบห้าสิบร้อยประมาณนี้เพิ่นก็ได้ไปทุกวัน นะคะเพิ่นก็ได้ไปทุกมื้อท่านผู้ชมค่ะคือจังเล่าจังสิ เพิ่นจัดอาจารย์ว่าหา เพิ่นก็จัดหาเก่า ผู้ละห้าสิบบาทก็ได้ น้อยบ่ไหลใส่ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นแอดอยากให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน เอ่อ YouTube ก็อยู่ก็ดูแต่ในกลุ่ม ไลน์ คือมันจะเป็น มันจะเป็นอีหยังที่แบบมันพิเศษค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันพิเศษ เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี เด็กเขามาอยู่ในกลุ่ม ไลน์ เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าความโชค ความมีโชคมีชัยแนวทางมันหลายกว่ากัน แนวทางหลายคืออย่างแนวทางคือตัวเจาะนี้มีเยอะ โอกาสที่เราจะได้มีเยอะมากนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้น ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้มาพิจารณามา มีหม่องคัดกรองเน้นๆบ่หลายตัวอะไรประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพบกันหลังหวยลาวพัฒนาออก ต่อด้วยลาวพัฒนาของอาจารย์ตองหกเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่มีโชคมีชัยแอดก็ดีใจนำเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจอกันใหม่งวดหน้าคือ เอ่อวันพุธค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันพุธมื้อฮื้อมื้อฮื้อ เราจะมีเฮไปด้วยกันค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดมีตัวดีๆเด็ดๆแอดจะมาบอกมาฝากท่านผู้ชมอีกเทื่อนึง อย่าลืมเข้ากลุ่มไลน์ไว้ดีที่สุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อจะได้บ่พลาด ข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเพราะว่าอยู่ในช่องมีระดับอาจารย์อยู่ ระดับเซียนอยู่ ช่วยกัน ดูแลลูกทีมซอยกันดูแลสมาชิกนะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามที่สนับสนุนที่ดูแลกันมาตลอดเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดแชร์ไปเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะนั่นคืออีกหนึ่งแรงสนับสนุนให้แอดได้มีขวัญกำลังใจในการเฮ็ดตัวเลขแนวทางนำตัวเลขแนวทางมาให้ท่านผู้ชมต่อไป ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคน ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์สำนักต่างๆเซียนต่างๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้แอดได้เป็นสะพานบุญ ให้ท่านผู้ชมได้มีโชคมีชัยต่อไปเนาะค่ะเนาะเอาบุญนำกันกับท่านผู้ชมค่ะ ข้าวยากหมากแพงเฮาต้องพึ่งพาตัวเลขแนวทาง พึ่งพาความน่าจะเป็นของตัวเลขเนาะค่ะเนาะขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ เอฟ ซี ขอนแก่นพ่อพรมอาจารย์ตองหก ปู่ขุน อาจารย์สมยศลุงหมาน ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน อยู่คู่กับช่องเจ๊นางตลอดไปนะคะ ขอบคุณมาก